หลายเป็นต่อยค่ะซื้อสี่ร้อย
จอยหมูมึงเอาขึ้นไปละบอก เอามาสิทอดอีก
ก็ยังซื้อตัวละ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ Facebook เจด้านะคะ บอกอีกแล้วนะคะวังหันคลิปวังหันกระบอกนะคะในมือเดียวกันนะคลิปวังหันก็ดีนะคะ J A Y S เอ่อวัก S U R A C H A T นะคะพี่น้องค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักไปคุยได้นะคะเพราะว่าเจด้าเนี่ยก็ธรรมดาเนาะพี่น้องคอยว่าสิทอดหมูกินพี่น้องค่ะก็สิเอือบหมูสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี่โอ้ยสุดท้าย
ไอ้ถ้าเพิ่นถือหลายพวก
หิวข่าวมาทานค่ะพี่เจด้าเพิ่งเริ่มเองนะคะ
เพิ่นกลายเป็นหมู่ใหม่นะคนหลายแล้วเพิ่นก็ว่าจะคิดเพิ่นมากเพิ่นจะสิคิดแต่ว่านี่มันมีแต่สองโตคนถือสามโตบ่หลายก็เลยได้จ่ายเร็ว
หมูนะคะ อันนี้คือหมู
จะไปหาเก็บเอาเด้อจะเก็บไปเด้อ เพื่อนอาจจะเฮ็ดจังซี่
โอเค เอาแค่นี้ก็พอสอง
เฮ็ดหยังกินเนาะ
ทอดหมู จะไม่จอดรถขวางไว้ก็จะจะขาหัวทิ่มนะบางทันนะคะ
ใช้แต่บารถด้วย
โยโบโยโบค่ะ อยู่หลังรถนั่นเอง นะคะเจด้าพี่เจด้าอาจจะบ่ได้อ่านเด้อพี่น้องอาจจะอ่านนำบ่อ่านนำเพราะว่าพี่เจด้าอันนี้เนาะต้องขอโทษขอประทานอภัยอีหลีนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมทุกคนนะคะ เป็นตาแซ่บอันนี้มักหมูนะคะ
ก็คือแต่ตู้ซื้องวดนี้เจ้าก็ไปเอางวดหน้าแม่นบ่ก็คือแม่นของเจ้า อ๋อเพราะว่ามีบิน
เจด้าอันนี้ค่ะเฮ็ดหมูเบิ่งเห็นบ่หมู
เอาบิลมาให้อยู่แม่นบ่
เฮ็ดเองกินเองพี่น้องค่ะ ทอดหมูนะคะ มาทันค่ะ มาทันเด้อพี่น้องมาทันอยู่ทันอยู่นะคะ
บ้านนี้
คอมเมนต์เว้ากันได้นะคะเจด้าอาจสิบ่ได้อ่านเนาะเจด้าต้องขอโทษอีหลีบางอย่างบางคอมเมนต์เนาะเจด้าอาจสิบ่ได้อ่านเนาะ
มีหงอกมาแต่ใดเนาะ
ทำว่ากัน
ตาก็ไปว่าซื้อแบบบ้านนี้งออยู่แล้วบ่ได้เงิน แต่ว่าใจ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 เบิดเลยนะ ว่าแล้วเราก็ว่าเราก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะแบบนี้แบบแล้วก็สิงามคัก
แบบซี่ก็อยากก็จะอยากนำบ่อยากนำก็ต้อง
เราบอกอยู่บ่
ทำอะไรกินคะทอดหมูค่ะ ทอดหมูสามชั้นนะคะ ทอดหมูสามชั้น
สี่สองสามสอง
พี่จะพี่เจด้าตลกอ่ะชอบชอบข่อยยังทันได้เฮ็ดอีหยังตลกอยู่เลยพี่น้องแต่คือมาเห็นว่าข่อยเป็นตลกนี่ข่อยบ่แม่นโตตลกเดะนี่แต่หัวข่อยแม่นบ่
มันก็บอกคือเก่าเนาะใจก็มันเคยบอกเนาะมันก็ต้องบอก
หมักหมูนะคะ หมักหมูอยู่นะคะ ผมกลับมาแล้วจำได้ไหมจำได้คนนี้เนี่ยจำได้แม่นเลยนะคะ คุณลูกค่ะจำได้จำได้ เอ่อพี่เจด้าเคยใส่วิกไหมเคยค่ะ เข้าไปดูหน้าเฟซพี่เจด้านะคะ เดี๋ยวพี่เจด้าทิ้งเฟซไว้ข้างบน เอ่อชื่อเฟซไว้ข้างบน เอ่อข้างบนแล้วนะคะคำอธิบายคลิปนะคะ ก็เฟซพี่เจด้าได้เอ่อเฟซพี่เจด้าเนี่ยใส่วิกนะคิดถึงพี่เจด้าจังขอบคุณค่ะคิดถึงคือกันค่ะ พี่เจด้าทำอะไร ทำอะไรกิน คะเขากินด้วยโอ้ยทอดหมูค่ะ ทอดหมูนะคะ เอ่อ กินอะไรอ่ะ กินทอดหมูค่ะ ยังไม่ยังไม่กินนะคะพี่เจด้ายังไม่ทอดเลยนะคะ คลิปนี้ปาไปเลยค่ะหนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะปาไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ท่องศัพท์อังกฤษเลยนะคะ บ้านพี่เจด้าตอนนี้กี่โมงคะเอ่อที่กรุงเทพมหานครเหรอคะ ตอนนี้เอ่อสองทุ่มสองทุ่มสี่
อ้าวอยู่ไสอยู่นี่กูถามมาว่าเวลาเท่าใด
สี่สิบ เออสองทุ่มสามสิบห้าเออสองทุ่มสี่สิบ
ต่างประเทศเหรอ
หัวหัวเป็นหัว <laughs> มาทันมาทันเย่เย่จ้า มาทันแมนนะคะ กินด้วย พี่เจด้ายังให้ได้เฮ็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวหาอันนี้ก่อนเด้อ หาเฮ็ดแล้วก่อนนะคะ ฝันดีค่ะพี่เจด้าน่ารักจุจ้า
น้อยจูเลขก็น้อยน้อย
มาทันไหมทันค่ะทันค่ะ
จูเลขก็ หายหายใจบ่ได้อากาศบ่ปลอดโปร่งฮะ
โอเคพี่น้องคะ เจด้าทอดแล้วนะคะ โออ่านบ่ทันวันนี้พี่เจด้าแต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดนี่อยากจ้างพี่เจด้าไปแต่งหน้านะวันนี้นะคะพี่เจด้าบอกตรงๆเลยนะคะพี่เจด้าคิดหัวละสองร้อยอันนี้พี่เจด้าคิดหัวละสองร้อยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ใช่เพื่อนเลยก็คือเป็นเอ่อเหมือนกับงานช่วยงานช่วยกันนะคะ ก็คือด้วยความที่แบบเป็นงานภาษาไทยเนาะแล้วทีนี้ก็ช่วยนะคะแต่ว่าเออ รอบต่อไปเจด้าอาจพี่เจด้าอาจจะไม่ได้คิดเอ่อหัวละสองร้อยนะคะไปแต่งถึงสถานที่นะให้ใครอาจจะได้ให้ให้น้องๆการันตีเลยว่าสองร้อยเนี่ยแพงหรือถูกแต่พี่เจด้าด้วยความที่พี่เจด้าอยากช่วยเห็นว่าเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นน้องนะคะก็เลยแบบเออช่วยอยากช่วยอ่ะอยากช่วยจริงๆนะคะอันนี้คืออยากช่วยจริงๆก็คือแบบบอกว่าสองร้อยก็คือโอเคได้ นะคะสวยที่สุดนะสวยที่สุดขอบคุณค่ะพี่เจด้าบ้านอยู่แถวไหนอยู่แถวดินแดงค่ะเดี๋ยวค่ะ
ต้องหน่อยเด้อเนาะ
หนูออมค่ะจ้าน้องออมพี่เจด้าจำได้อยู่ พี่เจด้าน่ารักขอบคุณค่ะ
โอ๊ย เมาอิหยังมาเนี่ย
ดีมึงแยกมันไม่ได้
ดี
แยก
จ้า กินด้วยเพิ่นว่าเป็นครั้งแรกเลยที่หนูมาทันดีใจมากใช่พี่เจด้าก็ดีใจที่น้องๆมาทันมาเบิ่งเนาะมาเว้ามาคุยกันแบบสดๆเนาะก็สิได้รู้ว่าพี่เจด้าเนี่ยเป็นคนจั่งใดเป็นคนจังไรไฟไหม้จั่งใดก็ว่ากันไปเนาะพี่เจด้าก็เป็นคนจั่งซี้นั่นล่ะเนาะเอ่อถูกมากค่ะพี่เจด้าอะแบบว่าพี่เจด้าด้วยความที่แบบว่าเอ่อเป็นนักเรียนนำกันนะคะแล้วพี่เจด้าก็อยากช่วยเนาะอยากช่วยอันนี้อีหลีนะคะแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยเอ่อรอบต่อไปแล้วก็คนอื่นๆนี่เจด้าพี่เจด้าก็อาจสิขอคิดเพิ่มขึ้นมาอีกแหน่นิดหนึ่งนะเพราะว่าพี่เจด้าก็แบบต้องมีค่ารถมีค่าอิหยังแหน่นะคะเนาะพี่น้องขาแต่ราคาที่พี่เจด้าคิดนี่กับน้องๆนี่บ่เกินห้าร้อยแน่ๆค่ะพี่น้องขานะคะราคาห้าร้อยนี่เป็นราคาเบสิกของการแต่งหน้าค่ะพี่น้องขานะคะพี่เจด้าทำไมน่ารักโอ้ขอบคุณค่ะพี่เจด้าน่ารักพี่เจด้าสวยขอบคุณค่ะพี่เจด้าชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะชอบกะเทยค่ะล้อเล่นนะคะพี่เจด้าชอบผู้ชายค่ะกินด้วยจ้าครั้งแรกที่มาทันอืมเลิศแฮงเพราะก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะมาทันไหมแม่ด้าสายมาแล้วจ้ามาทันมาทันมาทันเดี๋ยวพี่เจด้าไปพลิกอันนี้ไปดูอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
เก้าร้อย
มาแล้วนะคะไปพลิกอันนี้มานะคะดีครับสวัสดีค่ะน้องเอ็กซ์นะคะชอบผู้ชายแบบไหนคะชอบผู้ชายธรรมดาเนี่ยแหละค่ะชอบผู้ชายที่มีหน้ามีหนวดมีตามีเคราอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ชอบไม่ชอบคนนิสัยดีนะคะทุกคนชอบคนนิสัยดีนะคะพี่คะหนูรักพี่มากๆขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะหนูในเอ่อหนูในค่ะพี่เจด้าจ้าอ๋อกูไนท์โอ๊ยแป๊บหนึ่งพี่เจด้าสันล้วนนะคะต้องขอโทษอีหลีนะคะถ้ามื้อนี้เกิดการผิดพลาดอิหยังเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพี่เจด้าบ่ค่อยได้นอนนะคะได้นอนแค่ สองสาม ชั่วโมงเองนะคะต้นหอมจ้ะจำได้ไหมที่ชอบถามบ่อยๆจ้าน้องต้นหอมเป็นตาแซ่บค่ะพี่เจด้าอยากให้เอ่อรับคำท้าปอกทุเรียนโดยไม่ใช้ถุงมือโอ้พี่เจด้าไม่เคยปอกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยปอกกินเองเลยค่ะนะคะมีแฟนหรือยังยังไม่มีค่ะจำผมได้เปล่าจำได้คนนี้เนี่ยมาเกือบทุกวันเลยนะคะใส่ชุดเอ่ออะไรเนี่ยเป็นลูกของนักวอลเลย์นะคะ หนูเจือกได้ไหมได้ค่ะได้ได้วันนี้กินอะไรคะแม่ด้ากินทอดหมูค่ะพี่เจด้ากำลังไปทอดหมูนะคะคนคนไหนที่พี่เจด้าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะพี่เจด้าต้องขอโทษจริงๆนะขอโทษหลายๆพี่น้องค่ะขอโทษน้องๆพี่ๆหลายๆคนนะคะเพราะว่าอ่านบ่ทันอีหลีนะคะเพราะว่ามื้อนี้สมองรวนแรงเพราะว่าเอ่อเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะตั้งแต่ตีเอ่อตั้งแต่ห้าทุ่มก็นอนไม่หลับหกทุ่มก็นอนไม่หลับเที่ยงคืนก็นอนไม่หลับตีหนึ่งก็นอนไม่หลับจนมาตีสองค่ะตื่นไปแต่งหน้าเลยค่ะตื่นไปแล้วก็นั่งรถอีพ่อไปส่งนะคะทำไมอ่านข้ามพี่เจด้าบอกไปแล้วนะคะว่าอ่านไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจพี่เจด้าบ้างเนาะเข้าใจพี่เจด้าบ้างนะคะเนาะ นะคะนะคะเข้าใจหน่อยนะคะเข้าใจหน่อยเข้าใจไหมว่าอ่านค้าง <laughs> รู้ว่าอ่านข้ามแต่คือด้วยความที่เดินไปพลิกนะคะเข้าใจแม่หน่อยนะคะลูกแต่งหน้าเก่งจังค่ะชอบพี่เจด้ามากขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะอืมคนนี้เนี่ยเลิศน้องน้อง เต็งนะคะอ่านว่าน้องเต็งหรือเปล่าเนี่ย เอ่อมันดาใช่ไหมคะเนี่ยเลิศแฮงที่เข้าใจพี่เจด้านะคะเพราะว่า ถ้าคนที่เบิ่งดู๋ๆนี่ถ้าคนที่ดูเอ่อบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่า จำได้น้องฟุกฟุ้งฟริ้งเนี่ยก็จำได้นะคะถ้าคนที่ดูพี่เจด้าบ่อยๆจะรู้ว่าพี่เจด้าจะอ่านข้ามนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อ่านเลยนะหนูเจือกด้วยมาจ้ะมาเลยค่ะมาเสือกเลยมาเจือกมาจกมาจักมาเผือกอะไรได้เลยค่ะ พี่เจด้าเคยนอนดึกกี่โมงคะนอนนอนดึกก็เที่ยงคืนค่ะแต่ตีหนึ่งก็ไปก็เช้าแล้วค่ะก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่นอน สองสาม คืนต่อกันนะคะดูเหนื่อยๆนะน้องเจด้ามื้อนี้แม่นค่ะคุณพี่คะเจด้าแบบอารมณ์เมื่อยๆนะคะ
น้ำมันไม่ครับไม่ไปกินให้แห้งอยู่หั่น
อ๋อคุณผู้ชมค่ะเจด้า พี่เจด้าเอ่อ ค้างอีกแล้วใช่ค่ะพอดีมีเอ่อคุณแม่โทรมานะคะเดี๋ยวพี่เจด้าอันนี้ก่อนแป๊บนึง เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูสีหน้าตาของทอดหมูพี่เจด้า <laughs> มันมีความไหม้นิดนึงอะตรงนี้เกรียมเลยแหละแล้วไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะ อ่ะคุณผู้ชมดูเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาตอบเดี๋ยวพี่จ้าขอตัวไปทำธุระกับเอ่อธุรกิจการงงการงานก่อนนะคะจำหนูได้จำได้ค่ะพี่จ้าขอไปทำธุระเกี่ยวกับธุรกิจการงงการงานแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่จ้าจะมาไลฟ์สดใหม่อีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่จ้ามีเอ่อ มีธุระเข้ามานิดนึงนะคะเมื่อกี้ที่มันค้างก็เพราะมีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะคะ